4x4 อีกแล้วนะครับ รถดีตามกระแสนะครับ มาเท่าไหร่ก็หมด วันนี้ผมจัดมาให้ 2 คันนะครับ กับ Isuzu Dmax V-Cross Isuzu Dmax V-Cross นะครับ คันนู้นมี Carryboy 589 คันนี้ไม่มี Carryboy 589 เท่ากันนะครับ รถซื้อมารอบนี้นะครับ ขายราคาประหยัดสำหรับใครที่พลาดรอบที่แล้วไปนะเดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึงนะครับทั้ง 2 คันนะครับ เลขไมล์ต่างกัน 10,000 กิโลนะครับ รถเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ นะครับไอรถสีขาวสีดำอะไรพวกนั้นขายไปหมดละ นะครับรอบนี้ก็ได้สีเทามา 2 คันนะครับ ราคา 580,000 เท่ากัน รถเป็นปี 2018.19 นะครับ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ 3.0 Z p e t นะครับเกียร์ออโต้ทั้งคู่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัทออโต้นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เจอกับผมเจอกับรถแบบสวยๆ เด็ดๆ แน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้นะผมก็จัดมาให้เหมือนเดิมนะสำหรับ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ 3.0 Z p e t ซื้อเข้ามา 2 คันนะครับ แต่รอบนี้นะ พิเศษกว่ารอบอื่นๆแน่นอน เพราะว่าราคาครับ ราคาเลยครับ จุดยืนเลยคือราคาเลยรอบนี้ราคาเพียง 589,000 บาทนะครับ 589 นะครับ มีทั้ง 2 คันเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 110,000 กิโลนะครับ จะเป็นคันไหนบ้างนะครับ มาชม detail รายละเอียดพร้อมกัน แล้ววันนี้ผมมี 2 คันนะครับ คันซ้ายมือเนี่ย คันใกล้ตัวผมสุดเนี่ย คันนี้เป็น Isuzu Dmax V-Cross นะครับ ปี 2018.19 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงรุ่น V-Cross แน่นอนนะครับ ตรงรุ่น V-Cross แน่นอนนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ เหมาะสมทุกการใช้งานนะครับนะกันชนกระจังไฟตรงไฟหน้าเดิมหมด นะครับล้อแม็กก็จะเป็นตรงรุ่นเหมือนเดิมนะครับ เป็น two-tone นะครับ รัดด้วยยางกูดเยียร์นะปี 2022 นั่นเองนะครับ V-Cross นะครับ ตัวกระจกจะเป็นสีนี้ เป็นสีเทานะ สีเดียวกับตัวโลโก้มัน นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถพร้อมใช้งานนะครับ มี roll bar มี rack หลังคา แล้วก็ที่สำคัญคือมี Carryboy ครับ มี Carryboy มาให้นะครับ เป็นรถจริงๆ มันเป็นรถผมรู้เลยว่าเป็นรถอะไร มันเป็นรถหน่วยงานที่ใช้ขนเอกสารหรือขนของที่ ไม่อยากให้เปียกฝน นะครับ บางคนเขาไปขนเพชรขนพลอยนะ รถรุ่นนี้เพราะว่าใช้ดี ขับไปได้ทุกที่นะครับ ขึ้นเขาลงห้วยเดินทางไกลนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้หมดนะครับ เอกสารขนเพชรขนพลอยขนทองเนี่ยเขาจะใช้รถที่เป็น Carryboy แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งตรงรุ่นนะครับ แจ้งลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ แน่นอนเป็น 4x4 นะครับ นะครบคันเดียวเลยนะครับ จะเอาไปใช้งานแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะไปค้าขายหรือว่า ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ราคาพิเศษ 589,000 บาทนะครับ 589,000 บาทนะครับ Carryboy ตัวนี้นะครับ ข้างในก็บุมาอย่างดีนะครับ หลังคามีมาให้เรียบร้อย นะครับ หลังคามีมาให้หมดนะครับ ด้านโครงด้านข้างก็เก็บงานมาเรียบร้อยดี นะครับ แล้วก็โครงสร้างฝาท้ายนะครับ ที่ผมเคยบอกเนาะเดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบหมดทั้งสองฝั่ง นะครับเนี่ยอันนี้คือรถที่เราคัดเกรดเข้ามาแล้วนะครับ ได้ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ตัวสูง นะครับ Highlander แล้วก็ราคาเพียง 589,000 บาท ผ่อนเพียง 15,000 นะผ่อน 15,000 นะภายในนะครับของ V-Cross นะครับมันตรงรุ่นเนาะภายในมันจะเป็นโทนแบบ two-tone ดำแดง นะครับแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยเป็นสีดำแล้วก็มี sound light surround ให้2จุดนะครับซ้ายขวานะครับได้เป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเนาะราคาประหยัดไมล์น้อยนะครับกุญแจ keyless ครบ2ดอกนะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับดูที่ตัวเบาะเขาก็จะปักโลโก้ V-Cross มาให้ นะปักโลโก้ V-Cross ที่เบาะแล้วก็ที่คอนโซลด้านหน้านะครับตัวที่เปิดเก๊เนี่ย มันจะเป็นสีทองแล้วก็มีโลโก้ V-Cross อยู่ นะครับ นะตัวนี้นะครับก็พวกหน้าจอก็เป็นตัว Navigator มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับพอร์ต USB มีให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติ6 speed นะครับปรับ เป็นบวกลบได้นะครับปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เข้าเกียร์4นะครับมันมี 2 high 4 high แล้วก็ 4 low นะครับนะสำหรับตัวกระจกนะครับตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์มาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 111,265 กิโลนะพวงมาลัยก็จะเป็นหนัง3ก้านนะครับแต่ว่ามีล็อกความเร็วมาให้นะ มีล็อกความเร็วมาให้ นะครับใครที่สนใจนะครับตัวรถกระบะขับเคลื่อน4ล้อนะครับ4ประตูตัวสูงคันนี้นะครับ นะเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้จะสวยขนาดไหน นะครับว่าจะสวยขนาดไหน นะครับนี่เปิดมาเป็นไง เดิมกิฟนะครับปิ๊งปิ๊งเลยคันนี้ 589,000 บาทนะครับดูได้เลยนะสภาพ นะครับหัวน็อตอาจจะมีขยับนะครับ อาจจะมีขยับมาบ้างตัวนี้นะครับ589นะครับแต่แก้มเดิมข้างเดิมคานเดิม นะครับ สวยๆใสๆนะครับแผ่นเพจเดิมครบหมดนะครับ นะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเป็นคันที่มี Carryboy นั่นเองนะครับส่วนคันถัดมานะครับคันนี้คือ เป็น standard ตรงรุ่นเลย เป็น standard ตรงรุ่นเลยเพราะว่า เป็น4ประตูนะครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อตัวสูงตรงรุ่นเลยนะครับ สองคันราคาเท่ากันนะท่านเลือกใช้ได้เลยว่าจะเอาคันมี Carryboy หรือว่าไม่มี Carryboy นะครับผมขายราคาเท่ากันแล้วแต่คันนี้เลขไมล์120,000นะครับคันนี้เลขไมล์120,000นะครับนะรถเดิมๆนะครับคันนี้รัดด้วยยางเดตันนะคันเมื่อกี้รัดด้วยยางSUV ตรงรุ่น นะครับรถสวยๆนะครับบันไดข้างมีให้นะครับภายในสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น standard เดิมๆไมล์120,000ราคา589ครับใครสนใจนะครับรีบติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้ได้เลยนะครับเครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีครบหมดนะครับตัวเบาะ V-Cross แถวหลองเนี่ยพับได้ นะพับได้ นะครับแล้วก็ตัว roll bar เนี่ย เดิมๆนะครับกิ๊บๆนะโลโก้ 4x4 มีให้หมดนะครับอันนี้คือ standard เดิมนะสำหรับ V-Cross จะมี roll bar นะแต่คันนั้นมันมี Carryboy ใช่ไหมเราต้องถอด roll bar ออกเพื่อใส่หลังคา Carryboy นะครับมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เนี่ยโครงสร้างนะครับเดิมๆสวยๆนะครับกิ๊บเลยกิ๊บเลยลองไล่ดูได้เลยนะครับ ใหม่ๆครับ นะ ต้องการรถแบบนี้นะครับต้องบอกว่าจัดยอดได้เต็มอยู่แล้วเพราะว่ากระบะ4ประตูเนี่ยยอดจัดค่อนข้างเยอะนะครับยอดจัดค่อนข้างเยอะนะครับอาชีพอะไรก็ออกได้หมดตอนนี้นะครับ ถ้ามีตัวประวัตินะครับเครดิตสักนิดนึงก็จะดีนะอาจจะได้ดอกเบี้ยพิเศษแต่ถ้าไม่มีประวัติเครดิตเลยนะครับก็ออกได้นะครับแบบฟรีดาวน์ได้นะแต่ rate ดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนั่นเองประวัติเครดิตในที่นี้ก็คือผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนรถไถผ่อนเงินกู้ผ่อนสินเชื่อผ่อนธนาคารออมสินผ่อนสหกรณ์ทุกอย่างเป็นเครดิตหมดและภายในเป็นเหมือนกันนะครับจอ navi แอร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่100,000เท่าไหร่เนี่ย20,000ใช่ไหมเดี๋ยวรอมันขึ้นแป๊บนึงนะครับเนี่ยเรือนไมล์ใช้ได้ปกติไฟติดครบทุกจุดนะครับ121279นะครับเลขที่ออกรางวัลที่1ไปเลย6ตัวตรงนะครับ นะวันนี้นะครับก็ Isuzu Dmax V-Cross ทั้ง2คันนะครับก็จัดโปรโมชั่นมาให้นะครับทั้งคู่เลยนะครับทั้งคู่เลยนะครับราคาประหยัดนะครับ589,000 บาท นะครับ589,000 บาทนะครับเลือกได้เลยนะครับจะซ้ายหรือจะขวา นะครับติดต่อได้นะครับราคาเดียวราคาเดิมนะครับใครสนใจ V-Cross สวยๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็โทรมาได้เลยนะครับ